ด้วยจำนวนประชากร สองร้อยสิบ ล้านคนนะครับ ไนจีเรียเนี่ยจึงเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในทวีปแอฟริกา และถูกคาดการณ์ว่าจะมีประชากรเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า คือราว สี่ร้อย ล้านคน ภายในปี สองพันห้าสิบ แต่จำนวนแพทย์ที่ลงทะเบียนกับแพทยสภาในประเทศไนจีเรียนะครับ มีเพียง เจ็ดหมื่นสองพัน คนเท่านั้น เมื่อหารด้วยจำนวนประชากรไนจีเรีย สองร้อยสิบ ล้านคนแล้วนะครับ จะทำให้แพทย์หนึ่งคนเนี่ยต้องรับหน้าที่ดูแลชาวไนจีเรียถึง สองพันเก้าร้อย คน ซึ่งก็เป็นภาระที่หนักมากเลยครับ เมื่อเทียบกับแพทย์ไทยหนึ่งคนที่รับหน้าที่ดูแลประชากร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ภาระที่มีสำหรับแพทย์ไนจีเรียเนี่ยอาจหนักกว่านี้มากครับ เพราะราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแพทย์ที่ลงทะเบียนนะครับ หรือราว สามหมื่นหกพัน คนเนี่ยไม่ได้ทำงานอยู่ในประเทศไนจีเรียอีกต่อไปแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นกับระบบสาธารณสุขของประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในทวีปแอฟริกา วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาทำความรู้จักของประเทศไนจีเรียกันก่อนนะครับไนจีเรียเนี่ยตั้งอยู่ในภูมิภาคที่อุดมสมบูรณ์เป็นอันดับต้นๆของทวีปแอฟริกา มีพื้นที่ราว เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร ใหญ่กว่าประเทศไทยเกือบเท่าตัวครับ ดินแดนแถบนี้นะครับเป็นที่ตั้งของหลากหลายชนเผ่ามาตั้งแต่ยุคโบราณ และในยุคล่าอาณานิคมนะครับ ก็ได้ดึงดูดให้มหาอำนาจอย่างอังกฤษเนี่ยเข้ามายึดครองครับไนจีเรียนะครับกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตก โดยเฉพาะการค้าทาส และยังมีสินค้าส่งออกหลักคือปาล์มน้ำมันและงาช้าง อังกฤษนะครับเข้ามาครอบครองไนจีเรียเนี่ยจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับ และภายหลังได้รับเอกราชนะครับ การค้นพบแหล่งน้ำมันบริเวณปากแม่น้ำไนเจอร์เนี่ยทำให้น้ำมันดิบนะครับกลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของไนจีเรีย และทำให้ไนจีเรียนะครับมีปริมาณสำรองน้ำมันดิบเนี่ยมากเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกครับ นอกจากน้ำมันแล้วนะครับไนจีเรียเนี่ยยังมีทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆอีกครับ เช่นก๊าซธรรมชาติ ดีบุก แร่เหล็ก ถ่านหิน รวมไปถึงป่าไม้และสัตว์ทะเล ถึงแม้จะมีทรัพยากรธรรมชาติมากมายนะครับ แต่เศรษฐกิจของไนจีเรียเนี่ยกลับยังไม่พัฒนาเท่าที่ควรครับ สาเหตุหลักนะครับมาจากความขัดแย้งของประชากรในประเทศ ที่นำมาสู่ความไม่สงบทางการเมือง และสงครามกลางเมืองหลายต่อหลายครั้งครับ สาธารณูปโภคของไนจีเรียนะครับจึงยังคงล้าหลัง และโครงสร้างพื้นฐานด้านอุตสาหกรรมเนี่ยยังไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควรครับ ประชากรทางตอนเหนือของไนจีเรียนะครับ ได้รับอิทธิพลจากชาวอาหรับในประเทศแถบแอฟริกาเหนือ ทำให้ส่วนใหญ่นะครับ นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ ส่วนทางตอนใต้นะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองเลกอส เมืองที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ด้วยอิทธิพลของอดีตเจ้าอาณานิคมนะครับ ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยจึงนับถือศาสนาคริสต์ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับคิดเป็นสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศครับ ถึงแม้จะมีศรัทธาที่แตกต่างกันนะครับ จนนำมาสู่ความไม่สงบหลายครั้ง แต่สิ่งที่คล้ายคลึงกันนะครับ ก็คือชาวไนจีเรียเนี่ยมองการคุมกำเนิดเป็นสิ่งต้องห้ามครับ ด้วยความที่ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยทำให้ไนจีเรียนะครับก็มีประชากรมากอยู่แล้ว และการไม่สนับสนุนการคุมกำเนิดนะครับ ก็ทำให้ประชากรเนี่ยยิ่งเติบโตมากขึ้นไปอีกครับ อัตราการเติบโตของประชากรไนจีเรียนะครับสูงถึงร้อยละ สองจุดห้า ต่อปี ผลที่ได้นะครับไนจีเรียเนี่ยจึงเป็นประเทศที่ประชากรนะครับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อันดับต้นๆของโลกเลยครับ ปี สองพัน นะครับไนจีเรียเนี่ยมีประชากร หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคน ปี สองพันยี่สิบ นะครับไนจีเรียเนี่ยมีประชากร สองร้อยยี่สิบ ล้านคนครับ และปี สองพันห้าสิบ นะครับไนจีเรียเนี่ยถูกคาดว่าจะมีประชากร สี่ร้อย ล้านคน ซึ่งจะมากเป็นอันดับสามของโลกครับ การที่ประชากรนะครับเพิ่มขึ้นมากเนี่ยแต่เศรษฐกิจยังไม่พัฒนาเท่าที่ควรนะครับ การที่ประชากรเพิ่มขึ้นมากนะครับ แต่เศรษฐกิจเนี่ยยังไม่พัฒนาเท่าที่ควร ทำให้ประเทศนี้นะครับมีอัตราว่างงานสูง ซึ่งส่งผลทำให้ค่าแรงขั้นต่ำนะครับของไนจีเรียเนี่ยอยู่ในระดับต่ำครับ ซึ่งค่าแรงขั้นต่ำของไนจีเรียนะครับอยู่ที่เพียง สามหมื่น ไนรา หรือเทียบกับ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นค่าแรงขั้นต่ำของไนจีเรียนะครับ สะท้อนในทุกสาขาวิชาชีพ ไม่เว้นแม้แต่บุคลากรวิชาชีพอย่างแพทย์ ที่มีค่าแรงเพียง สองแสน ไนรา หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนครับ ด้วยค่าแรงที่ต่ำภาระงานที่หนัก ความไม่ปลอดภัยในชีวิต และการขาดแคลนสาธารณูปโภคนะครับ ผลักดันให้แพทย์ชาวไนจีเรีย เดินทางไปทำงานยังต่างประเทศเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ความที่เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษจึงเป็นภาษาราชการของไนจีเรีย แพทย์ชาวไนจีเรียล้วนสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีครับ สำหรับแพทย์ที่เป็นชาวคริสต์นะครับ จุดหมายปลายทางหลักของพวกเขาเนี่ยคือประเทศร่ำรวยในยุโรปและอเมริกาเหนือครับ เฉพาะสหราชอาณาจักรเพียงประเทศเดียวนะครับ ก็มีแพทย์ชาวไนจีเรียอยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนราว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของแพทย์ทั้งหมดที่ลงทะเบียนกับแพทยสภาไนจีเรียครับ ภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับ คือจุดหมายสำคัญสำหรับแพทย์ที่เป็นชาวมุสลิม โดยเฉพาะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และซาอุดิอาระเบีย ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขของซาอุดิอาระเบียนะครับ จะมีการจัดสอบคัดเลือกแพทย์ไนจีเรียเป็นประจำทุกปีที่กรุงอาบูจาเมืองหลวงของไนจีเรียครับ ภาวะสมองไหลนี้นะครับทำให้แพทย์ที่ยังทำงานอยู่ไนจีเรียเนี่ยต้องรับภาระหนักมากขึ้นครับ จากเดิมที่แพทย์หนึ่งคนนะครับต้องดูแลประชากร สองพันเก้าร้อย คนเนี่ยแต่เมื่อแพทย์เหลือเพียงครึ่งเดียวนะครับ แพทย์หนึ่งคนเนี่ยอาจต้องดูแลประชากรถึง หกพัน คน ซึ่งสัดส่วนนี้นะครับมากเกินกว่าเกณฑ์ที่เหมาะสมขององค์การอนามัยโลกถึง สิบ เท่าครับ อดีตนายกแพทยสภาของไนจีเรียนะครับ ศาสตราจารย์โดมินิก ออสกาแกเนี่ยได้กล่าวว่าโรงเรียนแพทย์ของไนจีเรียกำลังผลิตแพทย์เพื่อส่งออกเพราะในแต่ละปีไนจีเรียผลิตแพทย์ สามพัน คน โดยมีราว สองพัน คนอพยพไปทำงานต่างประเทศ และเหลือ หนึ่งพัน คนที่ยังทำงานอยู่ไนจีเรีย สถานการณ์เหล่านี้นะครับอาจจะยิ่งเลวร้ายกว่าเดิมเมื่อสหราชอาณาจักรนะครับ มีการปรับนโยบายในการออกวีซ่าสำหรับบุคลากรวิชาชีพ เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์จากต่างประเทศเนี่ยสามารถอพยพเข้ามาอยู่ได้เร็วขึ้น และสะดวกขึ้นกว่าเดิมครับ ภาวะสมองไหลนะครับเป็นสิ่งที่มักเกิดขึ้นในประเทศกำลังพัฒนา เมื่อแรงงานที่มีทักษะเนี่ยมีความรู้ความสามารถด้วย ต่างอพยพไปทำงานในประเทศที่ร่ำรวยกว่า เพื่อชีวิตที่ดีมีรายได้ที่มากขึ้น มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และมีเสรีภาพมากกว่าเดิม ซึ่งส่วนมากนะครับมักตั้งต้นชีวิตใหม่ และกลายเป็นพลเมืองของประเทศเหล่านั้นไปเลยครับ ซึ่งนั่นนะครับเท่ากับว่าประเทศร่ำรวยเนี่ยจะมีบุคลากรคุณภาพเข้ามาเติมเต็ม และพัฒนาให้ประเทศเติบโตต่อไป ส่วนประเทศกำลังพัฒนานะครับ ก็จะสูญเสียทรัพยากรบุคลากรที่มีค่ามากไปเรื่อยๆ ถ้าทำให้ประเทศของตัวเองเนี่ยมีเศรษฐกิจไม่ดีพออย่างประเทศไนจีเรียครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กด like แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม เวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผม P tells ขอลอนไปการลาไปก่อนสวัสดีครับ